ส่วนการเลือกตั้งท้องถิ่นจังหวัดภูเก็ตนะครับถือว่าเป็นอีกพื้นที่ที่น่าสนใจครับเพราะได้รับผลกระทบนะฮะจากโควิด สิบเก้า ซึ่งก็มีหลายปัญหาที่ประชาชนคือว่าอยากจะให้มีการแก้ไขนะฮะคือว่าตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยการเลือกตั้งครับเขาทยอยเข้ามารับอุปกรณ์สำหรับการเลือกตั้งวันพรุ่งนี้แล้วคุณพัสราจิตคำนะครับรายงานจากเทศบาลนครภูเก็ตนะครับ
แรกเนี่ย เวลาแปดโมงครึ่งถึงเก้าโมงครึ่งค่ะตอนนี้ยังมีเวลาเหลืออีกประมาณสักสิบกว่านาทีค่ะ
การเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งนี้ค่ะถือว่าเป็นอีกความหวังหนึ่งของจังหวัดภูเก็ตค่ะซึ่งชาวบ้านบอกว่าปัญหาแรกที่อยากให้เข้ามาแก้ไขนั่นก็คือเรื่องของปากท้องรวมถึง
นะคะชุดแรก ชุดที่หน่วยที่หนึ่งถึงสิบสองอะค่ะ
เศรษฐกิจของจังหวัดภูเก็ตค่ะ
จะมีเวลาเหลืออยู่อีกสักประมาณสิบกว่านาทีนะคะ
ซึ่งสอดคล้องกับนักวิชาการค่ะ ที่บอกว่า ผู้นำท้องถิ่นนั้นมีบทบาทสำคัญค่ะในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เพราะว่าหลังจากนี้ชาวจังหวัดภูเก็ตจะต้องมีการปรับเปลี่ยนไม่พึ่งนักท่องเที่ยวต่างชาติมากจนเกินไปค่ะ คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งในเขตเทศบาลนครภูเก็ตทยอยเดินทางมารับอุปกรณ์สำหรับเตรียมการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ โดยกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งต้องตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งรวมทั้งอุปกรณ์ต่างๆสำหรับการเลือกตั้งแบบ New Normal ค่ะที่กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งและผู้มาใช้สิทธิ์จะต้องป้องกันตัวเองจากโควิด
เสร็จแล้วนะครับประธานแต่ละหน่วยนะครับ
สิบเก้าอย่างเคร่งครัดค่ะ
ไปรับค่าตอบแทนข้างนอกนะครับ
ขณะที่ความคิดเห็นของประชาชนในเขตเทศบาลนครภูเก็ตระบุว่า
ออกจากประตูไปขวามือนะครับเจ้าหน้าที่รออยู่นะครับ
ต้องการให้ผู้นำที่ได้รับการเลือกตั้งนั้นเร่งรีบแก้ปัญหาอย่างแรกนั่นก็คือด้านเศรษฐกิจค่ะโดยเฉพาะเรื่องปากท้องเนื่องจากจังหวัดภูเก็ตนั้นได้รับผลกระทบอย่างหนักจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ
ตอนนี้เศรษฐกิจย่ำแย่มาก ประชาชนเดือดร้อน แล้วก็เนี่ยจะสังเกตว่าทุกอาชีพอะนะเดือดร้อนหมด ไม่ว่าโรงแรมหรือว่ากิจการบ้านเช่าร้านค้า นะเออคนก็ตกงานเยอะนะ แล้วก็ย้ายถิ่นกลับบ้านกันเยอะแล้วช่วงนี้
สำหรับภูเก็ต
ด้านนักวิชาการคณะการบริการและการท่องเที่ยวมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตระบุว่าผู้นำท้องถิ่นนั้นมีบทบาทสำคัญอย่างมากต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดภูเก็ตโดยเฉพาะนโยบายที่นำเสนอนั้นควรจะต้องสอดคล้องกับแผนพัฒนาของจังหวัดและหลังจากนี้ค่ะจังหวัดภูเก็ตจะต้องปรับเปลี่ยนจะหวังพึ่งพาเฉพาะการท่องเที่ยวจากต่างชาติไม่ได้อีกแล้วค่ะ
เรากำลังพูดถึงหลายๆทางออกสำหรับภูเก็ตนะครับการกระจายความเสี่ยงของภูเก็ตนะครับ ผู้นำท้องถิ่นที่จะได้รับเลือกตั้งหลังวันที่ ยี่สิบแปดเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดนะครับว่าท้องถิ่นเขาเนี่ยจะเดินทางจะเดินไปในทิศทางใด นะครับสอดคล้องกับแผนกระจายความเสี่ยงของจังหวัดในอนาคตหรือไม่
สำหรับจังหวัดภูเก็ตนั้นมีสนามเลือกตั้งทั้งหมด สิบสอง สนามประกอบด้วยสนามเลือกตั้งเทศบาลนครหนึ่งแห่ง เทศบาลเมืองสองแห่ง
กกตนะครับ
และเทศบาลตำบลเก้าแห่งค่ะ
เช็คเช็คอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ด้านบน
และนี่ก็เป็นบรรยากาศที่เทศบาลนครภูเก็ตค่ะ ซึ่งตอนนี้เองคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งก็อยู่ระหว่างในการตรวจสอบอุปกรณ์ต่างๆเพื่อเตรียมความพร้อมในวันพรุ่งนี้ค่ะ โดยที่มีการเน้นย้ำนั่นก็คือการเลือกตั้งแบบ New Normal ค่ะ ทั้งผู้มาใช้สิทธิ์รวมถึงเจ้าหน้าที่นั้นจะต้องมีการป้องกันตัวเองจากโควิด สิบเก้า ทั้งการสวมหน้ากากอนามัยล้างมือแล้วก็เว้นระยะห่างค่ะ
ขอบคุณมากนะครับคุณพัสราครับ